การเจริญภาวนาถือเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุดมากกว่าการให้ทานรักษาศีล แต่กลับมีคนจำนวนมากเข้าใจว่าการเจริญภาวนานั้นเป็นเรื่องทำได้ยากมาก และเนื่องจากตัวเขาก็ยังไม่มีเวลา จิตยังไม่นิ่งพอ มีภารกิจมาก จึงต้องถัดไปก่อน จริงๆแล้วการเจริญภาวนานั้น พระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวไว้ว่า เพียงแค่การทำภาวนาเพียงชั่วช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ก็จะได้บุญมหาศาล ได้บุญมากกว่า ผู้ที่รักษาศีล 227 ข้อ ยาวนานเป็นเวลา100 ปี การเจริญภาวนาจริงๆแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่จำกัดว่าจะต้องนั่งสมาธิ หลับตาเสมอไป ทุกคนสามารถภาวนาได้ในชีวิตประจำวัน แม้มีเวลาเพียง 5 นาที 10 นาที และทำในขณะยืนเดินวิ่งนอนก็ย่อมได้ เป็นการจดจ่ออารมณ์ให้เกิดสมาธิเป็นเบื้องต้น เพียงแต่ท่านก็ต้องมีครูสอน มิอาจมานั่งปฏิบัติได้โดยลำพัง ในวันนี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเจริญภาวนาจากครูบาอาจารย์ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาเล่าให้ท่านฟัง หลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช ได้กล่าวไว้ว่า กว่าที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ได้นั้น ยากเย็นแสนเข็ญนัก เราอ่านพุทธประวัติมันก็ไม่ซาบซึ้งเท่าไหร่ ถ้าลงมือภาวนาแล้วก็จะซาบซึ้งมากเลย ยากเหลือเกิน ขนาดท่านตรัสรู้แล้ว ท่านเอาทางมาบอกเรา ให้วิธีการแก่เราเพื่อให้เดินตาม คนจำนวนน้อยที่เดินตามได้ คนส่วนใหญ่ไม่เดินตาม ไม่ใช่ว่าเดินตามไม่ได้นะ แต่ไม่เดินตาม เพราะคนส่วนใหญ่สู้กิเลสไม่ไหว จึงจมอยู่กับโลก วนเวียนอยู่กับโลกสังสารวัฏ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ได้กล่าวว่า การภาวนานั้นคือการเจริญจิตให้มีสติสมบูรณ์ สามารถรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ได้ หากจิตใจไม่เคยฝึกอบรมภาวนา ย่อมไม่มีเครื่องป้องกันทุกข์ที่จะเกิดขึ้นได้เลย พระอาจารย์ชยสาโล ได้กล่าวว่า การนั่งฝึกสมาธิไม่ใช่เพื่อหลีกหนีจากความทุกข์ แต่เพื่อจะสร้างพลังจิตที่จะได้เผชิญหน้ากับความทุกข์ และปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์นั้น คือความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ถ้าจิตใจยังไม่มีพลังพอก็ทำไม่ได้ และเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่กล่าวไว้ในตอนต้นว่า ในการฝึกเจริญภาวนา สมควรที่จะมีครู เพื่อให้คอยแนะนำสั่งสอนและชี้แนะให้ทำให้ถูกแนวทาง เพื่อให้ทำไปให้ถึงที่สุดโดยไม่ล้มเลิกเสียกลางคัน หลวงพ่อลี ธัมมธโร ได้กล่าวไว้ว่า การภาวนานั้นถึงแม้ไม่ทำให้เราสำเร็จมรรคผลได้ในชาตินี้ แต่ก็เป็นปัจจัยให้เรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในชาตินี้ได้ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน กล่าวว่า สมาธิเป็นเครื่องสงบใจ ส่วนเรื่องการปล่อยวางนั้นเป็นเรื่องของปัญญา ละกามราคะได้ก็เป็นพระอนาคามี ละอวิชชาได้ก็เป็นพระอรหันต์ พระอาจารย์คันชิต สุทธิจิตโต ได้สอนไว้ว่า สำคัญตรงที่ปล่อยวาง คนที่ปล่อยวางได้ หมายถึง อินทรีย์มันแก่กล้า ใจมันเข้มแข็ง สติมีพลังสัมปชัญญะ กำลังใจมันก็มีความเด็ดเดี่ยว เรียกว่าอินทรีย์มันแก่กล้า และยังมีอีกบทหนึ่งซึ่งไม่ทราบชื่อผู้แต่งกล่าวไว้ว่า เห็นแจ้งว่าทุกสิ่งล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ปลงตก เพราะทุกอย่างล้วนมีภพมีพลัดพราก ปล่อยวางด้วยไม่มีสิ่งใดสามารถนำไปได้เลย และคำสอนสุดท้าย โดยซึ่งไม่ทราบชื่อผู้แต่ง บรรลุธรรมได้ทุกสถานที่ทุกเวลา การทำความเพียร จะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน ทำได้ทั้งนั้น แม้กวาดลานวัดอยู่ก็บรรลุธรรมได้ จะต้องทำให้มีสติพร้อมอยู่เสมอ เพราะมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ทุกเวลาทุกสถานที่ เมื่อเราตั้งใจอยู่พิจารณาอยู่ สาธุ สาธุ สาธุ